สิบเจ็ดวิคนดูสิบสอง อีกสิบวิ ฉันต้องการโกโจ ขอตู้โกโจได้หรือไม่ ตู้โกโจ ตู้โกโจ please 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 bro please ใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านรับเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass ไอ ดี ต้องอายุเกิน สิบสี่ วันด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับ ทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate เจ็ดด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะ อยู่กับผม pariwat เองนะครับผมวันนี้เราอยู่ใน map A Universal Time นะครับ หรือ เอ ยู ที ที่ทุกคนรู้จักกันนั่นเองนะ ผมก็ไม่ได้กลับมาเล่น map นี้นานเลยนะครับ หลังจากที่มันอัปเดตไป ก็ตอนนี้มันก็อัปเดตใหม่อีกแล้วนะ ก็เป็นอัปเดตที่แบบทุกคนทุกคนชอบ มั้ง วันนี้นะครับเราจะมาสอนทำเจ้าโกโจซาโตรุนะครับ แล้วก็โอคสึ Yuta นะครับผมนะ จากอนิเมะเรื่องจูจูสึไคเซ็นนั่นเองเนาะ เดี๋ยวเราจะเริ่มที่โกโจซาโตรุกันก่อนเลยนะครับนะก็ให้เราเดินตามเดินตามผมมาเลยนะครับ เดินมาตรงนี้ คนดูก็จะเห็น quest ตรงนี้นะครับผมนะ ให้เรากด E เข้าไป อ่า แล้วก็กดอันแรกครับ แล้วก็เลื่อนลงมาเนาะ คุณจะเห็น Contract the Honor One ใช่ไหม แต่ว่าเงื่อนไขเนี่ยเราต้องเลเวลหนึ่งร้อยแปดสิบด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมเลเวลสองร้อยแล้วนะ ให้เรากดคลิกไปเลยนะครับ เรียบร้อย ตอนนี้แล้วก็เช็คที่ quest นะครับ แล้วก็กดคลิกตรงนี้เลย นี่ มันจะให้เราเนี่ยตีมอนนะครับ หรือคำสาปนั่นแหละนะ ตีให้ครบ สองแสน อี เอ็กซ์ พี นะ แล้วก็มันจะ spawn เจ้าโกโจมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะบอกว่าเราต้องไปตีตรงไหน ก็ให้ทุกคนเดินตามผมมาเลยนะครับผม โอเค พอเราขึ้นมาตรงนี้แล้วเนี่ย คนดูก็จะเห็น map จุดต่อไปก็ก็คือตรงนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นที่ฟาร์ม quest นะครับ เดี๋ยวผมมาแล้ว เดี๋ยวผมจะลองตีบอสให้ดูสักตัวหนึ่งละกันเนาะ เพราะว่าผมมี item เตรียมไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมฟาร์มอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันง่าย ผมต้องฟาร์มอย่างนี้นะ เพราะว่ามันง่ายมากสำหรับผม ยืนอยู่เฉยๆอ่ะให้มันตีแล้ว มันเผลอๆมันตีเราไม่ได้ด้วยเนี่ย <laughs> อาวุธแม่งโคตรขี้โกงอ่ะ ตอนเนี้ย เลือดลดโคตรไวฮะดูดิ ตายแล้วตายแล้ว โอ้ยโอ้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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยเรียบร้อยบอสตายแล้ว แหมเค็มปีสีฟ้าไม่ต้องไปหวังมากครับคนดูเค็มมันสีฟ้าไม่ต้องไปหวังเลยอ้าวเงินเด้งก่อนเลย โอ้โหเกลือครับเค็มปีเลยคนดูอ้า เค็มปิ๊ด ประมาณนี้นะครับสำหรับการตีโกโจนะถ้าเราตีโกโจแล้วเนี่ยแล้วเราไม่ได้ของก็ให้ทุกคนกลับไปรับ quest จุดที่ผมสอนตอนแรกนะครับ ซึ่งเราต้องไปรับอย่างนั้นเรื่อยๆนะเพราะว่าจนกว่าเราจะได้ของซึ่งหน้าตาของเนี่ยมันเป็นยังไงก็เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะ นี่นี่ครับของมันก็จะประมาณนี้ นี่ครับมันจะเป็นประมาณนี้เห็นไหมเป็นผ้าปิดตาของโกโจนะครับผมประมาณนี้เลยเนาะหลังจากที่คนดูฟาร์มโกโจเสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็ได้ของที่ผมโชว์ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นผ้าปิดตาเนาะก็ให้เรากลับมาที่จุดเกิดนะครับผมแล้วก็มาดูที่ตู้แบนเนอร์นะครับซึ่งมันต้องรออย่างเดียวนะฮะเราต้องรออย่างเดียวว่าโกโจจะออกมาตอนไหนเราไม่สามารถ craft ได้เลยนะเพราะว่าเราต้องรอด้วยกดให้เราเนี่ยต้องกดเช็คที่นี่นะครับบ่อยๆประมาณสามสิบเก้านาทีมันรีทุกชั่วโมงมั้งไม่แน่ใจนะครับมันจะมีตู้มันจะมีโกโจโผล่ออกมานะครับให้เราสุ่มนั่นเองเนาะก็เหมือนตู้กาชาครับ ตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่เด่นที่สุดก็คือ เอ่อโอคาสึ Yuta นะครับตอนนี้ นี่วิธีการ craft ของมันก็ให้ทุกคนเช็คตรงนี้ได้นะครับว่าต้องใช้เท่าไหร่ ก็โอคาสึ Yuta ตอนนี้ก็ใช้ประมาณสาม shard ก็คือเราต้องสุ่มเจ้าเนี่ย เนี่ยโอกาสของโอคาสึเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดห้าเจ็ด นะครับก็ต้องสุ่มให้ได้ประมาณสาม shard เราถึงจะ craft ได้เนาะ แล้วก็ของโกโจนะครับ ก็ต้องใช้ผ้าปิดตาหนึ่งอันแล้วก็ shard ของโกโจประมาณสามอันนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราต้องรออย่างเดียวแล้วนะว่ามันจะมาไหม เราต้องรออย่างเดียวเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดคลิปไปตอนที่เจอโกโจเลยนะครับผมเราจะได้สุ่มกันนะครับโอเคครับตอนนี้ผมได้โกโจมาแล้วนะครับแต่ว่าตู้โกโจเนี่ย มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ อ่าประมาณนี้เนาะซึ่งใช้เวลานานมากนะครับกว่าผมจะได้ตู้โกโจมาค่อนข้างเยอะดวงเกลือนะเพราะว่า Yuta โผล่มาไม่หยุดเลยนะครับเมื่อวานนี้ Yuta โผล่มาประมาณแบบ ห้าหก รอบนะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแล้วแบบ ห้าหก รอบก็ประมาณหกชั่วโมงเลยนะ ตอนนี้ผมก็ได้โกโจมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ผมก็เอาเวลาไปฟาร์มมาแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะได้รีวิว skill กันแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามารีวิว skill กันก่อนเลยเนาะมา skill ตัวแรกครับจะเป็นตัว X นะครับผม นี่ประมาณนี้ แล้วก็ตัว Q ครับจะเป็นการเปิดโหมดที่สองก็คือเปิดลูกตานั่นเองแบบนี้อ่าเดี๋ยวผมจะรีวิวแบบอันนี้ก่อนนะครับแบบผ้าปิดตาก่อนนะเพราะว่า มันใช้สองโหมดได้นะครับต่อไปเป็น skill ตัว E ครับผม แบบนี้ เป็นท่า combo นะครับ flash combo นะ ฮึบ นี่แบบนี้นะครับผม ตัว Y ก็จะประมาณนี้เลย ฮึบ นี่เป็นวง เอ โอ อี ครับผมเป็นเลสแบบ เอ โอ อี เนาะอ่ะต่อไป skill ตัว G ครับสุดหล่อ นี่แบบนี้เป็นการยิงลูกสีแดงออกไปเนาะต่อไปครับ skill blue skill ดึงนะครับอันนี้โหมดแรกนะของโหมดแรกนะครับกดตัว H ฮึบ นี่แบบนี้เชียดเค ต่อไปจะเป็นลูกสีฟ้านะครับเป็น blue เหมือนกันยิงแบบนี้เลย นี่ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับสำหรับโหมดแรกเนาะต่อไปครับโหมดที่สองกด Q ครับผม ปึ๊บ อ่าเป็นการ เอาผ้าปิดตาออกนะครับซึ่งผ้าปิดตา skill ตัว X เนี่ยเราต้องใช้ stamina นะครับ มันไม่เหมือนตอนปิดตาเนาะอ่ะกด X ครับหนึ่งที่ ฮึบนี่แบบนี้โหโคตรข้าง โอ้ยเหวี่ยงไกลซะด้วย <laughs> ตัว E ไม่มีเปลี่ยนนะครับเพราะว่ามันเป็น skill เหมือนกันเนาะแบบนี้เลย เหมือนกันครับตัว E เหมือนกัน ต่อไป skill ตัว R ครับผม แบบนี้ครับ ต่อไป skill Y ครับถ้าเราเอาผ้าปิดตาออก skill ก็จะเปลี่ยนด้วยนะ นี่แบบนี้เห็นไหมตัวไอลูกลูกลูกสีแดงเนี่ยจะยิงได้ไกลขึ้นนะครับ จะไม่จะไม่ยิงเหมือน แอล อี เหมือนตอนผ้าปิดตาเนาะต่อไปตัว G ครับผม นี่จะเป็นการ warp ไปฝั่งหนึ่งแล้วก็ยิงลูกสีแดงออกมานะครับโคตรเท่โคตรเท่อันนี้อันนี้เท่จริง ต่อไปตัว H ครับ ตัว H ต้องอยู่ใกล้ไหมเอ่ย อุ้ย ฮะอ๋ออ๋อมันเป็นท่าบีบอัดอะต่อไปตัว Z ครับผมตัว Z จะเป็นแบบบูแบบแม็กซิมัมนะแบบนี้เลย นี่ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราสามารถควบคุมตามเมาส์ได้นะครับเห็นปะ อุ้ยโคตรใหญ่วงโคตรเยอะเหมาะกับคนฟาร์มมากครับโกโจสายฟาร์มชอบเลยโอเคกด G ครับผม นี่อันนี้จะเป็น buff นะครับเป็น buff บูเกนเนาะ ซึ่ง damage จะแรงขึ้นนะครับค่อนข้างดีแล้วก็ skill สุดท้ายก็จะเป็นตัว G ปึ๊บจะเป็นการ warp นะครับ teleport นั่นเองเนาะก็เหมือนพวก skill เหมือนพวก Stand The World อะไรประมาณนั้นอีก skill หนึ่งครับจะเป็น barrage นะครับ barrage อันนี้ต้องใช้ stack เยอะหน่อย ต่อไปครับ skill น่าจะเป็นอ่าน่าจะเป็น beatdown หรือเปล่าแบบนี้ นี่เอ้ย beatdown beatdown เช็คเคอือหือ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 อือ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 อ๋ออันนี้ตอน The Movie นะครับภาค Zero นั่นเองนะอันนี้จำได้จำได้ต่อไปครับ skill สุดท้ายจะเป็นท่ากางอาณาเขตนะครับกดตัว U นะแต่ว่าเราต้องกดเปิดดวงตาด้วยนะครับเราถึงจะใช้มันได้เนาะกด U ปึ๊บ
領域展開。
มาแล้วมาแล้ว
無量空
เชดเค โคตรเท่สัส
ここは無下限の内側。
ว้าวทำอะไรได้ไหม skill นี้เป็นไง
อืดมากพี่
ตี อืดหนืดมากตีได้ไหมตีได้ปกติ skill ใช้ได้ไหม
ตีไม่ได้ตีช้ามาก
ตีก็ช้าโอ้ยของดีของดีใช้ skill ได้ไหม ใช้ได้ใช้ได้แต่ช้าเนาะ
แล้วมันก็จะตีพี่ไม่ได้ด้วย
เฮ้ยได้เหรอคีโม
เนี่ย
โอ้ยโกงเฮ้ยเออต่อไปนะครับก็จะเป็น
เนี่ย
emote ของโกโจนะครับผมกดตัว P นะ นี่ อ่ะผมไม่กดเยอะแล้วกันเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับแล้วก็ถ้าเราเอาผ้าปิดตาออกเนี่ยเสียงเพลงก็จะเปลี่ยนด้วยนะครับ ประมาณนี้นะแล้วก็คำพูดครับผมก็จะมีอยู่ห้าคำพูดด้วยกันอ่ะคำพูดแรกนะครับ
ぶっ殺すぞ。
ต่อไปคำพูดที่สองครับ
イエーイ。
ต่อไปคำพูดที่สามครับ
<laughs> 大丈夫でしょ。だって君、弱いもん。
ต่อไปคำพูดที่สี่ครับ
少し乱暴しようか。
ต่อไปคำพูดสุดท้ายครับผม
大丈夫。僕最強だから。
มีรูดซิปด้วย อันนี้อันนี้ไม่ใช่นะไอ้รูดซิปเมื่อกี้ไม่ใช่นะเดี๋ยวเราจะไปรีวิว Yuta กันต่อเลยนะครับผม โอเคครับผมมาเดี๋ยวเรามารีวิวเจ้าโอคัตสึ Yuta กันนะครับผมสำหรับ skill ตัว X นะครับจะเป็น Execution นะครับ อ่ะต้องเก็บ stack ใหม่ไหม รู้สึกว่าโอคัตสึ Yuta เราสามารถก๊อป skill คนอื่นได้ด้วยนะครับ คือเราต้องตีโดนสักคนหนึ่งอะใครก็ได้ครับ เนี่ยมันจะก๊อป skill ให้เรานะเห็นไหมมันจะขึ้นรัวๆเลยก๊อปปี้อันนี้ผมก๊อปปี้ริปเปอร์มาเนาะอ่ะเดี๋ยวเราลองกด X กันก่อนนะครับ นี่อุ้ยอุ้ยโอ้โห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 ต่อไปครับกด Q จะเป็นการเรียก Queen of Curse มาครับ อ่าจะเป็นการเรียกลิกะนั่นเอง <laughs> หน้าตาเป็นแปลกๆว่ะ <laughs> คือถ้าเราเรียกลิกะออกมานะครับ skill ก็จะเพิ่มขึ้นมาด้วยนะแต่ว่าเราเดี๋ยวเพิ่งเรียกแล้วกันเดี๋ยวเราลองตีแบบธรรมดาก่อนนะครับ โอเคต่อไปตัว E ครับผม นี่ประมาณนี้เลย แล้วก็ตัว R ครับ นี่ รู้สึกว่าตัว R กับตัว E เนี่ยจะไม่ค่อยใช้ stamina เนาะต่อไปตัว J ครับผมจะเป็นการใช้ skill ก๊อปนั่นเองก็คือเราตีไปจน skill ก๊อปมันเต็มแล้วนะครับตอนนี้ อ่ะกด J ครับผมอันนี้ผมก๊อปเคียวมาก็น่าน่าจะใช้เคียวปะ เออจริงด้วยนี่ใช้ skill เคียว นี่ประมาณนี้ก็คือมันก๊อปของใครก็ได้ครับคือถ้าเราไปตีโกโจอย่างเงี้ยมันก็ก๊อปอ่าพวก skill blue ของโกโจมาเนาะรู้สึกว่ามัน น่าจะไม่ใช่ มูราสกินะต่อไปตัว Z จะเป็นการสลับโหมดนั่นเองก็จะเป็นโหมดแบบหมัด อ่าแบบนี้ อ่ะแล้วลองลองกด X ดูครับ นี่กด X นี่เห็นไหมกด X จะเป็นการทุบนะครับ รู้สึกว่าถ้าเราเป็นโหมดเนี้ยโหมดที่เป็นหมัดลิกะนะครับเราต่อยแรงมากนะ เห็นปะต่อยโคตรแรงอะ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เออแล้วก็ skill ก๊อปเนี่ยเราสามารถเก็บไว้ก็ได้หรือว่าทิ้งก็ได้นะให้เรากด F รอบหนึ่งแล้วก็กด Z นะครับนี่จะเป็นการทิ้งแล้วนะ ประมาณนี้ต่อไปตัว B ครับจะเป็น Black Fat นั่นเอง Let's go boy โอ้ยโคตรเท่อืมโคตรเท่อะ เช็ดแค่โคตร Yuta ไม่ตายเลย <laughs> เลือดโคตรเยอะเลยแม่งริปเปอร์ อืมตายเลย ต่อไป skill ตัว R นะครับจะเป็น Extermination นะครับกด R ฮึบ นี่ไงเช็ดแค่ ไอ้ไอ้ยา เฮ้ยอะไรลิกะ อืมทุ่มเลยโอ้ย โอ้ยโอ้ยลิกะดุลิกะดุ ต่อไป skill Curse Blast นะครับผมคำสาป กด R โอ้ย โคเท่โคเท่ต่อไปจะเป็น skill Ice Breaker นะครับกด R ฮึบ นี่ ตัวแช่แข็งเลยแค่เนี้ย มีแค่นี้เหรอ <laughs> ต่อไป skill ตัว R ครับน่าจะเป็น skill counter นะครับผม นี่ไง เฮ้ยเช็ดแค่ โคตรตึงโคตรตึงแต่ว่ามันไวไปหน่อยแฮะ ต่อไปก็จะเป็น Curse Speak นะครับหรือวาจาคำสาปนั่นเองไปกดเลย โอ้ยมันทำให้เราปวดหูแล้วก็ตัวระเบิด <laughs> ประมาณนี้ครับมาต่อไปครับผมได้เวลาเรียกลิกะแล้วกดตัว Q นะครับ อ่า skill ก็จะเพิ่มขึ้นมาเนาะเห็นตัว E ไหมแต่ผมเก็บเอ่อเก็บกด E ปึ๊บ นี่นี่ จะเป็นท่าลิกะขวนนะครับตัว Y ครับเป็นท่า Rampage เนาะ ปึ๊บ นี่โอ้ย อือหือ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 ลิกะข้าง ต่อไปครับจะเป็น ulti ของลิกะนะครับกดตัว G โอ้ยชาร์จแล้วโอ้ย โอ้โหเข้าโกเลย <laughs> โอเคครับต่อไปจะเป็นท่า strike นะ <laughs> เข้าโกอีกแล้วต่อไปครับจะเป็นท่า slam นะครับผมกด Y อืมจะเป็นท่าลิกะทุบพื้นนะ <laughs> เข้าโกอีกแล้ว ประมาณนี้ครับผม skill ของโอคาสึ Yuta นะครับนะโอเคต่อไปเดี๋ยวเราจะรีวิว emote กันนะครับกดตัว P ครับผม อ่า ประมาณนี้ครับแล้วก็ถ้าเราสลับเป็นอีกโหมดหนึ่งเนี่ยเพลงน่าจะเปลี่ยนนะครับ กด P เออว่ะเพลงเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลงอะไรอะ โอ้โหเพลงเศร้าเลย อ่ะถ้าเราเรียกลิกะเนี่ยมันจะมี emote ปะ ไม่มีครับไม่มีปกติเนาะมาเดี๋ยวเรามาดูคำพูดของ Yuta กันหน่อยดีกว่า สำหรับคำพูดแรกนะครับอุ้ยมีสองคำพูดเอง
なりたいなんて子供じみたこと言うなよ。
ประมาณนี้ แล้วก็ท่าที่สองครับ
お前は殺さなきゃいけないんだ。
ประมาณนี้ครับผมสำหรับ skill โอคาสึ Yuta นะครับนะ อ่ะผมลืมอีกอย่างหนึ่ง เวลาเราได้ skin rare มา มันจะเปลี่ยนท่าของเราด้วยนะ ซึ่งผมมีอยู่ตัวหนึ่งครับ จะเป็นของโกโจนะ ก็จะชื่อว่า The Honor One นะครับ จะเป็นร่างตอนที่โกโจยังเรียนอยู่เนาะ อ่ะเดี๋ยวกดใส่ให้ดู นี่ประมาณนี้ครับ อันนี้คือร่างที่โกโจเรียนอยู่นะ แล้วก็ถ้าถ้ารู้สึกว่าพวกท่า skill ต่างๆ มันก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ แต่ว่าผมขออนุญาตไม่รีวิวแล้วกันนะ เพราะว่ามันน่าจะนานมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองกด Q ให้ดูแล้วกันนะ กด Q ก็จะประมาณนี้ครับ เจเคโคตรหล่อเลยว่ะแม่งเอ้ยมัวมัวมัว